จังหวัดร้อยเอ็ดพิธีเปิดงานมหกรรมงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดฟังเทศมหาชาติที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งมี นางรำกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหนึ่ง คนร่วมหัวรำในพิธีเปิดโดยมีนางสาวจิราพรสิทธิภัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีนายชัชวาล เบญจสินทุน ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการติดตามได้ใน ข่าว BMC TV หน่วยเผยแพร่ศีลธรรมกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม สามารถจำปาหวายรายงาน
เพื่อเสริมสร้างความรักและความสามัคคีของประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับการจัดงานในปีนี้ กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด และเกาะกลางบึงพระลานชัยภายใต้ชื่องานมหาทานบารมีประเพณีบุญพระเวสร้อยเอ็ดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านจิรพร สิทธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเปิดงาน มหาทานบารมีประเพณีบุญพระเวสร้อยเอ็ดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป่าโหวตเปิดงานและชมขบวนแห่มหาทานบารมีตำนานพระเวสสันดรชาดก สิบสาม กัน สิบหก ขบวน ตามลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านองครักษ์องคนาถท่านพยาภาสิทธิไทยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านเสรีวัยรุ่น ท่านนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการนะคะหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนท่านนายอำเภอทุกอำเภอค่ะณเอ็ดนะคะเป็นงานบุญเก่าแก่คู่กับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมากว่าหนึ่งร้อยปีเป็นประเพณีสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนานะคะมีกิจกรรมสำคัญก็คือการแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องพระเวสสันดรชาดกคนไทยทั่วไปจะรู้จักในนามเทศมหาชาติหรือว่าเทศพระเวสสันดรแต่ว่าพี่น้องชาวภาคอีสานเราจะเรียกว่า เทศบุญผะเหวดนะคะเทศผะเหวดซึ่ง มีความเชื่อนะคะของพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะคะโดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานว่าแล้ว การจัดบุญผะเหวดของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อเวลาได้ผ่านมาจนปัจจุบันก็มีการปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยมีการยกระดับกลายเป็นเทศ ที่ผสมผสานระหว่างประเพณีแล้วก็อำเภอทั่วจังหวัดร้อยเอ็ดได้ร่วมกันรำกว่าหนึ่งหมื่นร้อยเอ็ดคนนะคะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรำกับพี่น้องทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะพี่น้องที่มาร่วมงานบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะนอกจากจะได้มาถือว่าเป็นนโยบายที่ตรงกันกับทางของรัฐบาลที่นำโดยท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรที่การศึกษาอำเภอทุกอำเภอนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดในครั้งนี้ค่ะก็ขออวยพรนะคะให้การจัดงานได้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้และขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้มีแต่ความสุขความเจริญมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขเหมือนน้ำฝนวันนี้นะคะที่ได้มาอวยพรทุกท่านนะคะแล้วก็ตัวดิฉันเองนะคะในฐานะลูกสาวลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะดิฉันขอร่วมกันกับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านนะคะได้เปิดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มากินข้าวปุ้นมาเอาบุญผะเหวดฟังเทศมหาชาติณบัดนี้ค่ะ
สิบเอ็ดประตู เมืองงาม เรื่องนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกตบุญพเวทประเพณีร่วมใจ มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพลานชัย